เอาไปหาไอายเฮาไปไอาย
หัวหมกใจอะไรกัน ยังวันบอดดอกมีอาย อันตรายมาถึงการคือทานเอิงระเริงอ่อน ตอนนี้ทรงเป็นไข่ ย่านบ่ใบทั้งเอา มีความเอาจนเหลืองลา ทางให้หน้าเขายึดซ้ำนำเงินก่อนบ่ส่งทุน อายุแดนหินพูนจากอบอุ่นนอเพียงใด เมียในอกในใจดังแต่ไทยสิบเอมา มาคือเกินกินกลางมันคักโอเคนโอโล กำอย่างนอเว้นผูกอาน้ำตาเปือนได้เอื้อนลง เออ โอ้ย เอ บ่มี แล้ว นับตั้งแต่ไอ้ของข้าไปหาเหตุการณ์เหตุงาน ส่วนว่าเงินค้ำกำแก้วกับประสงค์มาจากเถือ จากว่าได้เหตุงานหือบ่เหตุ หรือเป็นว่าเราส่งเงินมา แม่ยาบ่บอกว่าอีลา
บ่แล้วบ่รู้จักจากเทื่อแม่เอื้อยแม่ย่าแล้วก็จมอยู่เด้ล่ะ
อีลา เดี๋ยวนี้เทให้ทีหน้าเพิ่นก็มายึดแล้ว เดี๋ยวนี้นะเอื้อยยานว่า ไอ้คงค่าส่งเงินมาให้ยาแล้วยาสิบ่บอกเอื้อยแม่ลา
แม่นบ่ย่าเราบ่เป็นตาตัวเด้ล่ะเอื้อย
จังว่าคือกัน เอาพอดีตัวยาก็มาอีลา
อันเดย่าก็มาพอดีอันเด
นางเอ้ยก็พอดีแล้ว
ยา
แม่มาเห็นมึง โอ้ เอามาเว้ากันดีๆซะก่อน ให้แม่ขอเงินไปซื้อหมากซื้อผู้เขียวแน่ แม่บ่มีหอดผู้สีเขียวเลยเดี๋ยวนี้
ยา
บ้างสะก้อนก็ได้ดอกแม่ก็ตาหมากนั่นแหม่
เอาจับไว้ลูก
อย่าว่าแต่ยาไปขอเงินสู่หมากสู่ผู้แม้แต่บาทเดียวกับบ่มีทอ
มึงอย่าตัวแม่เถอะนาง
ตั้งแต่วาสนากับบ่มีจักบาทคือกันแม่ยา
เอา
แม่นไผตัวไผบัดนี้
บักอีหลาบักคงข้าไปเฮ็ดงานแม่ละว่ามันจงเงินมาให้มึง อียืดมันก็ว่ามันจงให้
ยา
แมน
มึงเนี่ย
ทั้งแม่กับบ่ส่งทั้งลูกไผ่กับบ่ส่งเฮ็ดจังไดล่ะบัด
นั่นล่ะ
แม่ขอเงินในอีหลาจะตัวแม่เถอะนาง
ยา วาสนากับวาสิถามยาคือกันแม่นไอ้คงค่าไปเหตุการณ์เหตุงานบ่เป็นส่งเงินมาให้ยาบ่ยา
ไหว ส่งมาแต่ชัยฮานี่เงินบาทเดียงกับบ่ชงมาแม่กะละว่าชูผัวเมียเว้ากันเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเราบ่ทันได้เฮ็ดงานติ
แมน
จังว่าแล้วนาง
แม่นบ่
ยา เอาจังสีซะ แสดงว่าไอ้คงค่ากับบ่ส่งกันบ่ส่งเงินมาให้ยา วาสนาเราก็บ่ส่งให้คือกันแต่ว่ามื้อนี้นะวาสนาว่าสิไปยืมเงินน้ำเพิ่นมาซื้อข้าวซื้อน้ำวาสนาว่าไปยืมมาได้แล้ววาสนาสิไปซื้อข้าวมาให้ยานะหนึ่งไปจังหันสันดอกยา
นางเอ้ยจะแม่นมีแม่นี่ดีใจหลายลูกเอ้ยคำเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาจิมาแรงก็บ่มี
แมน
นางอียืด
เออ
แม่ว่าเดี๋ยวนี้
ว่าจังไหนแม่
มึงไปเป็นหมูอีนางวาชนาเด้อน้องไผ่นะ
เออไปยืมน้ำไผ่ล่ะล่ะ
ไปยืมใช้หน้า
ไปยืมน้ำผู้ซอยเพิ่นก็ได้แม่แม่ป้า
ที่
จ้า
เพิ่นใจดีบ่
ใจดีแม่ป้าพระวาสนาไปเด้อ
ถ้าจะท่านอันแม่ป้าที่พาไปดอก
นางแม่ว่าไปยืมน้ำพ่อใหญ่พังซะไป
ยืมน้ำพ่อใหญ่พัง เอาเพิ่นที่ใจดีให้บ่ละยา
ว้ายเมียเราใจดีคือสิตายนี่พ่อใหญ่พังน่ะ
ขั้นยังสันวาสนาก็สิไปยืมน้ำพ่อใหญ่พังเด้อสัญญา
คันว่าจังสันนั่ง
แม่ป้าสิพาวาสนาไปบ่
ไปละเนาะจังสิได้กินข้าว
แม่ป้าฮู้จักเฮือนเพิ่นบ่ล่ะ
บ่
วาสนากับบ่รู้คือกันเด้
เอาจังชี
เฮือนเพิ่นอยู่ซอยใดแม่
บ่ยากแม่สิไปหา แม่เจไปแต่งแนวอยู่แนวกินไปวัดไปว่าเว้าหลายกับบ่ได้นะอายเพิ่น
จ้าแม่ละยา
เออ
ไปท่านแล้วได้น้อยๆแม่ก็ไปท่านพอกลับขึ้นมาก็พ่อได้บูชาข้าวบาทเพิ่นมากินนางเอ้ย
จ้าแม่ละยาขั้นจังสันยานะป้าไปหาแตงของถ้าไปจังหันจะได้ยาเด้อมันสิบ่ทันพระบ่เด้อ
มึงอย่าลืมไปยืมน้ำพ่อใหญ่พังเด้อบ้านน้องตอนั่นน่ะ
จ้ายา
ที่
คันบ่ได้น้ำพ่อใหญ่พังมึงไปยืมน้ำแม่ใหญ่ไม่โลดได้
จ้า
แม่สิไปก็เด้อนางเด้อเอากระตาหมากแม่มาแม่ลูก
จ้ายา
ไปแม่ จะไปวัดไปว่าก็จะไปมักหลวงพ่อเด้อล่ะ
แม่ยาแล้วหูจักหมองยืมเงินเนาะ
ว้าย นี่ก็หลาย
แม่ป้า แม่ป้า แม่ยาเราไปยืมดูหลายเราจนลึงเจ้าหนี้แม่
เออ ที่
มึงอย่าลืมน้ำพ่อใหญ่พังเด้ออียืด
นั่น
เออค่อยสิไป
มาอีกแล้วเจ้า
จ้า
ดอก
ป้า
หนึ่งแล้ว
คันบ่ได้น้ำพ่อใหญ่พังเอาน้ำแม่ใหญ่ใหม่
จืดป้า
เออไปอีล่ะมันสวยเพิ่นสิหนีจากเฮือนจาก
เพิ่นว่าแล้วเดือนไอ ไอลมมันมา ออก หนาวพอหน้าหมอกย่อยเย็นจอยระวังใจ หนาวที่ฝนหยาดไม้ตกน้ำอ่อยามเดือนสาม ตกถึงยามเอาอื่นกอบไอ้พอปิ่งหอน มาอ่อนซ้อนนางนองหนาวในสวงแทบสิปวง หนาวในสวงขาสู่บ่มีหูดอกหอมปัว
ไปอีล่ะ
ตกดึกมาได้แต่ขัวเอาผ้าห่ม เอามาคุม มรสุมหัวใจ ได้กอบไอ้ขึ้นมายาง เอาหน้าขังเอาหลังสู่จนเบิดคู่ก็ยัง อ่าน เป็นหนาวหนาวสะบันบ่มีมือสิสวงอาย มีแน่บ่แล้วอายชายพี่เจ้าคนใด มารักษาแผลใจ ให้สวงเอาขนาวนี้ คันแม่นมีนางขอเอิญเป็นลำเดินเอิญมาเว มาซอยโปรดขันซอยแก่ โอ้ยหนาวนองให้สวง สาว เอโอ้ย เอ นอพี่น้อง
ป้าแม่ป้าไปยืมเงินนะพ่อใหญ่พัง
แม่นเดี๋ยวเราสิหนีจากเฮือนก่อน
อยู่ โดนไปมันเห็นพื้น จึงสิขอทวงคืนรักที่น้องมอบให้พี่ และจากใจจริงอีหลี อีนางมอบให้อายขันไม้ไว้เป็นแก่นสาร และฝากรักสู่ต่างบ้านจะเหยียบย่ำจำอิน สินบ่มีในกายบอกพี่ชาย ให้คืน น้อง และเป็นเพียงรักบ่เป็นแท้ ใจอายแม่เจ้าเหยียบตืม ส่วนน้องหนาบ่เคยลืม รักที่พี่มอบให้น้อง ยังเก็บไว้ไฟ อานอม แล้วไอ้คุณพี่บุญเฮาคือสิบ่พอ ให้พี่ส่งขึ้นกลาง รักของสาวผู้อาภัพอย่ายำงี้ หลายเด้อ อาย เอาเด้อในตอนนี้มันเจ็บแสนที่ห้อยแสพดยำไม่เก็บบ่สำหรับปานนี้พี่ค่ะใต้ลุมฟ้าอภัยว่ายังเจ็บบีบขมับทับเล็บโทษอาญาเจ้าออกคันไปเบาละเทียมกันเหยียบใส่ยังเจ็บบ่ไก่ละปานเขากูครั้งเมื่อครั้งรักกันครั้งก่อนบอกแน่นอนจะรักเดียวใจเดียวว่าจะรักบูชา ไม่หายิ่งใดของเกี่ยวจะรักเป็นกลมเป็นเกลียวว่าจะไม่เที่ยวรักใครต่อใคร รักเข้าใจในรัก สมัครรักกันจนได้ จะรักจะถนอมไม่คลายเว้นแต่จะตายจึงอย่าลืมสัญญาโอ้ยปีด้านโลละสองทางหลังไฟปีด้านโลละสองนางข้างไฟคมน้องฮักไอายว่ามีมือเปลี่ยนมนกำบันพุนไอทิศหรือเสียงบ่เพียงมีจันละแมนคู่มาเบาขันเอาสอนบ่อาวอนเพราะหน่อยจะดองหน่อยบ่ยอมได้เพื่อไป เสียใจเมื่อเขียนแต่เก่าเสียใจเมื่อเขียนแต่เก่าไม่ลบด้วยเท้าเสียใจเสียใจ เสียแรงที่น้องหึงหวงหลอกลวงช่างเป็นไปได้ไม่นานพี่จากกันไปก็เริ่มมีใหม่หาสาวเดินควงจูจีต่อหน้าต่อตา ทำท่ารักกันเป็นห่วงเจ็บปวดรวดร้าวในสวงของที่ห่วงถูกคนเขาสิงความจริงและนี่จริงไม่พ้นปากคนละพูดดีทุกสิ่งรักเขาบังแอบบังอิงรักเขาโยนทิ้งน้องขอทวงคืนด้วยจงชดชื่อละกับแฟนคนใหม่จงชดชื่อละกับแฟนคนใหม่สุขได้เลื่อนหล่นละหงเจ้าอย่ามางได้แม่สร้างหอมหมูว่าควายด้วยเงินด้วยทอง หางมีดีใด ส่วนใจที่น้องมอบให้ขอจงได้ส่งคืนน้องนางอย่าซ้ำเติมอีกเลยพี่เอ๋ยเห็นใจฉันบ้างแยกกันคนละทิศละทางความอ้างว้างจะลดน้อยถอยลง รักไม่สมศักดิ์ศรีโทษที่ขอให้พี่ส่งไม่รักจะดอกให้งอยงงจงได้ส่งรักน้องขึ้นไป ในใจน้องค่อยฝันเพ้อจิตละเมอนอนคมข่มคืนขอดวงคืนสองทางอย่าร่างอย่ามาอ้างเว้นบ่หวังกันทองฝากฟังสิไรคืนเป็นคืนสิขอดาคืนบ่เอาไว้ บ่เอา ไว้
สายลมหวนชวนชื่น คงค่าได้แลมอง ว่าโยตองกำลังอวย อากาศกำลังเย็นสวย คงค่ายืนนออยู่บ้าน สำราญแท้ดอกแม่เอ๋ย ในยามนี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พี่น้องเอ๋ยจังเป็นบ่าละมีทอนเกินคนทั้งโลก ไตจกโลกเป็นฟ้าเกินขาบ่หอนมี อยากได้หยังเพียงสั่งสี่ ญาติกันแลนจนหัวสัก คันว่าเรื่องเงินเรื่องค่ำนั่น ปล่อยเงินดอกให้ไทยบ้านหนองต่อนั่นเบิดบ้านเบิดเมียง แต่ซุ่มตายไปแล้วก็จ่ายเงินดอกข่อยกับว่าท่านได้เบิดจังว่าพี่น้องตั้งแต่มาอยู่น้ำเมียผู้เนี่ย มีความสุขหลายเป็นจังไหนเจ้าว่า
ฮะ โอ้ยกูก็ล่ำซ้ำแล้วเนาะ
มาน้องหลามาเบิ่งตามไปที่บ้านบ้านหลังนี้
กูเครียดอย่างเดียววะ
เครียดแนวใด
คัก
เครียดตัวให้กูไปล้างส้วมมันนี่แหม
ล่างสวมอีหยังเด้อนี่
บ่ล้างจังไหนขี่อัดบุรุษอยู่ในส้วมกูก็เป็นผู้ล้าง
เดินทางมาหาอาย
คอยว่าแล้ว คนรวยเห็นหยังกบนาเกียรติ
แมน
มีเงินสยาง
พี่ชายอยู่บ้านบ่อ
คอยว่าสิพาเจ้าไปเที่ยวมานี่
ไปเที่ยวใส่บัด
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
เป็นจังไดเนาะฮานี่เต็มที่แต่ยังหา มาลามา
ห่วย มันเป็นเสียงไผมาเบ้าอยู่หน้าบ้านอยู่นี่
อ่านตามจดหมาย บ้านเลขที่
เอามาจ่ายเงินดอกไว้
23โรงงานจำจิตเฟอร์นิเจอร์บ้านหลังนี้ละอาคาร
มาจ่ายเงินดอกกูก็บ่เอาเด้อกูบ่มักเป็น
หลังนี้แล้วน้องลา
แม่นบ่ไอ้
หนี้
บ้านที่ไอ้ของข้าเขียนจดหมายไปหาไอ้มาลามา
หอดไปนี่
ไอ้ว่ามันหอดแล้วมาอุตส่าห์เอาน้องลามาทั้งเมยทั้งหิวน้ำก็บ่ได้กิน เอ้า ผู้ใดน้องคือใส่ส่งไล่แต่ก็ส่งหน้าคุ้นๆได้ไหม
โอ้ยส่งไล่
ห่วย
น้องลา
แม่นผู้ใดเนาะบาดมาอยู่ประตูบ้านหัน
ๆก็ส่งเคยเห็นมาแต่ใส่
เตี้ยเตี้ยต่ำต่ำจังสี่ บ่แม่นผู้ใด
แม่นหยังบาด
ฮัลโหล
ไอ้เจมส์
โอ้
โอ้ย แม่นเจ้าตีนี่
มันก็กูเบิดตนเบิดตัวล่ะมึงสิว่าไผบัดนี้
ปาด
จำผมไม่ได้ตีเลยไอ้
ว่าแม่นมาไล่ลูกกอกแม่อาย
ข่อยก็คนหอดไอ้เจ้าแท้ เจ้าแห้งแต่ไอ้โอ้ยจนข่อยว่าผิดเนาะข่อยหอดแห้ง
กวาดมึงอย่ามาซูนมัน
เป็นจังได
มันขืนตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยข่อยว่าแล้วไอ้ เกือบมันข่อยบ่ได้มาพ่อเจ้าตัวนี้
เอาเป็นอย่างคือบ้าจังสั้นอยู่เนี่ย
อยากหลายเบิ่งเนื้อเบิ่งแต่หนาบ่น้องเนื้อมีแต่พูดแหล่
ค่ารถกับบ่มีอายเอ้ยถูกยากลำบากยากเข็นกระดอกกระเดียขอทานมานำทางเสนอ
ก็เป็นซูเป็นจังไหนมาจังไหนก็อยู่นี่
ๆไปจังสี่มาจังสี่ละไอ้ตกงานเบิดสุคนนี้เดี๋ยวนี้
เอา
เงินก็บ่มีใช้จักบาท
ห่วย
ได้ยินข่าวข้าวมาหมดไอ้ ได้เหตุการณ์เหตุงานได้ยินข่าวว่าไอ้คงค่าเป็นผู้จัดการโรงงาน
อุ้ย ล่ำซ้ำพุ่นแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ก็เลยว่าสิมาขอเงินจาก4-5 แสนเพราะได้เมียบ้านไปยามอีแม่สนองไอ้
เอา
เอา
ไอ้เราคือยางหนี
จังมาได้เหรอ <laughs> บอกเรียกเงินเราก็เปิด
ขั้นมาเรื่องเงินจะมาบอกกับกู
มันอายเฮาบ่ละอายติดไปประกาศคือแมันสื่อเล่าอยู่หว่า
แต่กวน
จังว่าเลย
สิอยู่กับลูกกับเมียกูกับพ่อแห้งอยู่เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้เจม
เว้า
เฮ็ดหน้าเจ้าคอยก็ดีใจบ่แห้งแล้ว มูน้องเมาหยอกก็ซื้อดอกไอ้
ที่ ว่ามันว่าอีหลี
ไปจังไหน ได้ยินข่าวไอ้ของข้าได้เป็นผู้จัดการมันแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ไอ้
มาคงค่ามันก็เป็นผู้ว่าการ
ครับ
แมน
นี่หลีหันแล้ว เดี๋ยวกูสิไปเอิ้นมันให้สุดหาวนี่เด้อ
ครับอาย
เออเล่าเบิ่งเด้อไอ้
คงค่า
ไอ้เขานั่งถ่ายคงค่าอยู่นี่ละไอ้
อัน
จังหวัดแล้วน้องลา
พวกไอ้พวกไส้เข้ามาตัว
แต่ว่า
ผู้ใดมา
เบิ่งสีหน้าแล้วบ่คือเก่าเด้ไอ้เจมก็ได้
ไอ้ไส้ใส่เดี๋ยวนี้
บ่คือเก่าได้อาย
เอาไอ้ไส้ที่
จังว่านั่น
เราคือบ่ตอนหับเฮาคือเก่า
อยู่บ้านน้ำกันน่ะนะ
วาลีนบ่
บ่คืออายเฮาคนเก่าได้อาย
บ่เอิ้นเฮากินน้ำแม้จะคำเดียวได้ไหมน้องลา
หิวก็หิวอยากก็อยาก
อดเอาน้องลา
ย่างมากก็ย่างมาตั้งแต่รถไฟจนฮอดพี่เนาะ
ให้มึงไปเคลียร์กับมันก่อนมันสิมาขอเงินกลับบ้านมาซะ
อดเอาอดเอา
เบิ่งดูหมู่เฮาจากคนย่างมานี่
เอา
ขอทานมานำทางก็มี
อะไรไอ้ ไอ้ ไอ้ของข้า ปาดไอ้ เจ้าคือรอคักแท้ไอ้มื้อนี้
เอาบ่รอจังไหน
ปาดไอ้ของข้าสวัสดีครับ
จุดีไม่แห้ง
สวัสดีไอ้ฮะแม่ลาสวัสดีไอ้เฮาเร็ว
สวัสดีไอ้แล้วน้องลาแล้ว
ปาดมาหลายคนอยู่ตัวนี้แม่
หลายแล้วเนาะไอ้มีแต่น้องแต่นงเจ้าคือเก่านั่นล่ะ
พากันมาจังไหน มาอีหยังแล้วนี่
ไอ้
ๆมาเยี่ยมอายมาหาอายสันเด้อ
เจ้าก็เบิ่งสภาพของผมในเปียงไอ้ สัตว์เซพระเนจรหลายมือหลายแว่นแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำแม่อายตกการตกงานซะเด้พอดีได้ยินข่าวว่าอายนี่ ได้เป็นเฒ่าแก่ได้เป็นผู้จัดการโรงงานเฟอร์นิเจอร์แล้วหมู่น้องก็อยากมาอาศัยไฟเพิงสัตตัวอาย
เอา อาศัยไพ่เพิงจังได มูโตก็บ่มีการมีงานทำสันบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีแล้วเนาะอาย
ไอ้ของข้าตั้งแต่แยกจากทางกันไปเฮ้านั่นบ่ได้พอกันโดน พวกน้องนี่มิแต่ซาเซพเนตอนบ่ได้เฮ็ดงานทำบ่ได้จำงานก่อ พอแต่เศษขยะหากินอยู่ซุมือซุเว้นได้อ้ายเอ้ย
จังสีซะ ว่า เว้ากันแล้วเฝ้าขึ้นเมื่อสักว่า
จังไงอาย เอา บอกขึ้นมาที่เดียวหน่อยอาย
อันเรื่องเงินคำกำแก้วจะมาเว้ากับสร้างตาม ไปเมื่อซะไป
เราคือว่าจังซั่นน้องลา
อ้ายคือบางสันอ้าย
ตั้งแต่ออกบ้านมาอีแม่เราก็สั่งอยู่เด้ว่าให้เบิ่งแย่งกัน อายจำคำนั้นบ่ได้ติอาย จำคำอีแม่บ่ได้ติ ทั้งเมียอายน่ะก็ยังสั่งพ่อมากกับมน้องมาดงให้เบิ่งแย่งกันมาติอาย
อันความเว้าจ๋าว่าเว้าไปจังไหนกับแมน
โอ้
กูว่าอยู่
อ้าย
ไอ้กองข้า
ซุ่มมันมีหัวคิดปัญญา แทนที่ว่าหาเงินได้ สิคืนไทยอีแม่ตน
ไอ้ของข้า
อันนี้อีหยัง มึงสิอาศัยแต่กูนี่บ่
อายคือบอกจังสันตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านมาเจ้าคือบ่เป็นคนจังสี่ ตอนนี้นะหมูผมตกการตกงานเนี่ยอาย หวังว่าสิมาอาศัยไม่เพิงอาย พ่อได้เหตุการณ์เหตุงานพ่อได้ส่งเขาส่งน้ำอีแม่ส่งเงินส่งทองไปเล่าสนองอาย ให้หมูผมเหตุงาน
เศร้าเศร้าเศร้า กูเว่าอยู่เดี๋ยวนี้สูเบาหูใส่ กูสิบอกให้สูตาแจ้ง มือกะมี ตีนกะมี หาทำการทำงาน บ่ได้เงินได้คำบ่อยากอายกูตี
ไอ้ของข้า
ในครอบครัวก็มีแต่อายเรียนสูงกว่าหมู่
จือคำเจ้าของเบาบ่ได้บ่อาย ว่าเฮาสิแยกเหตุการณ์เหตุงานผู้ใดมีผู้ใดมั่ง ให้ฝ้าวโทรหากัน
มึงเศร้าเอาเลย คันสิมาขอเงินขอคำนั่น มีปัญญาไปหาเฮ็ดเอา กูนี่ กูได้ลูกได้เมียแล้วกูได้เมียใหม่ มึงเข้าใจบ่
ไอ้กงข้าเจ้าคือว่าจังสันอาย เราพี่นางเด้ อายเสียไว้ทั้งไหนล่ะ
เอา
เรากำลังมีลูกหน่อยเด้อายเจ้าอย่ามองไปทั่วหลายเดี๋ยวตอนพี่นางหรือตอนอีแม่เด้เนาะ
เศร้าเอา
ไอ้ของข้า
อันเรื่องโมนั้นกูไม่ได้จื้อจำจด เรื่องของท่านทางอนาคต กูบ่ขืนคำเบา กูสิบอกให้มึงฟังเด้อ ตั้งแต่กูย่างก้าวออกจากเฮือนมากูได้ตัดขาดจากการเป็นลูกกับแม่กับอีจำปา
ฮะ ไอ้เจ้าอย่าบอกจังสันมันสิบาปเด้อาย
ไอ้แม่เฮาได้อ้าย
คุณขาดำนมอีแม่ของเฮาหล่นฝ่ามหาสมุทร
ฟังคำกูไว้ ให้มึงขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นบอกมัน กูนี่สิบอกไว้เลย กูบ่เคยมีแม่ แม่กูตายตั้งแต่โดนโอนพุน
ไอ้ เจ้าก็สั่งเว้าไปทัวแท้เจ้าบ่รู้ตนศาสตร์แล้วติ เราเองเถ่าเองโทแล้ว อายอยากเรียนเราก็ ยืมเงินยืมทองส่งเสียอายจนเรียนจบปริญญาตรีเรียนจบมาเอาเป็นคนสำนีตีอาย
ไปไป มึงจะมาบอกอยู่นี่ มึงบ่อยากอายพี่น้องไทยบ้านไทยเมืองเขาบอก กูนี่เป็นคนร่ำคนรวย เห็นกูร่ำกูรวยแล้วมึงสิมาเกาะกูกินบ่หนี ไป
ไอ้คงค่า
ไอ้เจม
ไอ
ทุกตัวเองซ้ำตึง
ถ้าไอเฮาว่าจังสันแล้วเฮาสิเฮ็ดจังใด
ไอ้ พากันเมียป่านซะไป
เมื่อจังใดเงินน้องก็บ่มี
ถ้าผมก็พอได้ใส่น้ำเล่าจักเคียพากันกลับบ้านซะไป
ค่ารถก็บ่มีล่ะเอ้ย
สันติ
เฮ็ดจังใด
นึกโตนตั้งแต่อีแม่กับพี่นางนั่นแหละอยู่ทางบ้าน
แต่เราได้เมียใหม่เราเปลี่ยนไปหลายเติบไง
เราโมโหข่าว เราเป็นจังสี่ตำรวจระบอยเจม
จากกูก็คงได้เห็นมันบาดนี่ล่ะ
อาย
เจ้าเตะสูงเลยส่งเจ้าแตกดูเห็นว่านั่น
เนี่ยมาช่วงมัน
บ่นึกบ่ฝันเลย ว่าไอ้กงข้าเราจะเป็นคนจังสี่
ค่ารถเฮาบ่มีเฮาขอน้ำหลอบพี่น้องเฮานี่ได้สิได้บ่น้อง
กูซอกหาก็กูเสียงเมียกูไว้หมองนี่ละ
ไอ้ เอามาส่งคารถหมู่ผมแน่นะอายไปขี่รถไฟฟรี
ค่ารถก็บ่มีพี่น้องเอ้ยสิเมื่อบ้านได้จังใดน้อง
กูว่ามีเมีย เอาจังซี่ละ ว่าลี่ ให้ตัวกลับบ้านซะก่อนเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวอ้ายเคลียร์เอง
ขันจากฉันนะ หมู่ผมกับน้อง สุผู้สุคนนี่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกอีแม่กับพี่นาง
มึงอย่า
บางเทือเราเห็นหน้าอีแม่เราอาจสิใจอ่อนเนาะไอายเนาะ
เมียนมึงอย่าบอกเมียกูเด้อ ว่ากูได้เมียใหม่หัน
ปาจังไหน เอาเจ้าก็ได้เมียใหม่อีหลีติ
บ่ได้จังไหนมันข่มขืนกูเอา
กูบอกแม่คือเก่าหั่นล่ะภาษาที่เมียใหม่
ห่วย
ศูนย์นอกค่ารถกับประสง
ส่งจังไหนยังว่าเมียกูยึดเบิดแล้ว
ไปยังว่าอยากได้ค่ารถค่ารถค่ารถบ่มี
บักหน้าที่กับบ่ให้ กูไม่เห็นงานหัวกูเป็นที่หยังอยู่นี่
ปัดโถ เป็นอ้ายเป็นนุ่งค่ารถส่งน้องกับบ่มีน้องนุ่งตกทุกข์ได้ยากกินปลาแดกกินเกลือมากินพริกเกลือเกลือปลาร้ามาเป็นอย่างคือบ่มีเงินส่ง
ผมไม่อยากแต่อยู่ที่กูยังได้กินเงี้ยนเขาอยู่หัน
ตกสภาพเดียวกันตัวสัน
โอ้ เล่ากินเงียนเขาได้ล่ะ
บนนึกบ่ฝัน
เลี้ยเขากูค่อยได้กินหัน
เป็นจังไหนก็ตามสร้างผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกอีแม่ ให้อีแม่นะมาหาเราโลดหาเราเห็นหน้าอีแม่เราอาจสิใจอ่อนได้เนาะ
เมียนเอาสิให้พวกตัวกลับบ้านสะก่อนเด้อแล้วอาจสิไปเหตุการณ์ว่าสิถือตีนมันอีก กูขี้ข้านบอกกลับบ้านอะไรบอก
เฮ็ดตามหน้าที่คนเด้อน้องลาเด้อ
คงค่าหัน
ไปเฝ้าพากันกลับบ้านไอ้
โอ้ยกตัญญูตา มาตาปิตุอุปทานัง กตัญญูมาอยู่อย่าง คือน้ำหลังลงทางนา มาตาปีผู้มีคุณ พ่อแม่เอาผู้เพียรตุม เขาเป็นจุบมาละน้อยได้นอนคอยอยู่ในบ่อน โอ้ยแม่ขยำข้าวหมก แม่ขจกข้าวปอน นอนในดงสงสัยน้อง คุณแม่กินน้ำต้ม บ่ได้จมเป็นลมลอย มีแต่อ่อยคอยสู้เขาอูดอ่อนยังทอมลอ มือกะคอยวีน ยุงมากิน แม่พลาย คุณของแม่บ่ลืมลาย มือแม่บายผ่าอ้อมมาทอมล่อท่าพอคิง คุณของพ่อบ่ได้นิ่ง ยังวิ่งแลนหาฟืนไฟ แบกเสียมไปทางหัวหน้าไปก้นยาหาฟันต้ม ได้กินนมแม่หาย ได้ฝิงไฟย้อนพ่อแต่ง คุณของพ่อกับพ่อแห้ง นอนตะแคงหมอนแก่นทองทางสุมน้องอย่าเลือนควม บุญยืนยาวจังในรวม ความพันวายาลาวา ไผใจมั่งสิทำลาย คิดเบิ่งพายอยู่ในท้อง ไผผู้จ้องแต่คำแค้น สิแทนน้ำย้ำลูกใหญ่ โอ้ยคิดเบิ่งแน่ยามนอนไฟ โลหิตไหล ไปทั่วแป้น สายแดนหู แม่ดังทน ในยาม นั้น
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่